ครับที่มาที่ไปเราขอเพลงที่เป็นเพลงจีนคลาสสิกที่คนจีนทั่วโลกเนี่ยรู้จักกันดีนะครับมาทำเป็นเรื่องซึ่ง เทียนหมีมี่เนี่ยเคยใช้ประกอบภาพยนตร์มาก่อนนะครับมาหลายปีมาแล้วนะครับแต่ว่าเราขอมาในครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำตามเรื่องในภาพยนตร์เราสร้างเรื่องขึ้นใหม่นะครับเป็นวรรณกรรมที่แบบสร้างขึ้นใหม่แล้วก็โดยมีเพลงของเติ้ลลี่จิน2เพลงเนี่ยคือเทียนหมีมี่กับ The Moon Represent Our Heart แบบเราจำชื่อจีนไม่ได้นะครับก็เป็นเพลงที่ดังมากคือถ้าจะถามว่าคนจีนเนี่ยแบบรู้จักใครมากที่สุดที่เป็นแบบฮีโร่ในดวงใจของเขาไม่ใช่นักรบไม่ใช่ผู้นำไม่ใช่ใครเลยแต่กลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าเติ้ลลี่จินซึ่งแบบสามารถรวบรวมจิตใจคนจีนทั้งหมดได้ด้วยเพลงของเขาขณะที่เรากำลังพูดคุยสัมภาษณ์กันอยู่นี้ณที่ใดบนโลกนี้ยังมีคนร้องเพลงของเติ้ลลี่จินอยู่นะครับเป็นเพลงที่แบบว่าต้องเรียกว่าไงเราคนจีนร้องเพลงได้หมดเลยไม่ว่าจะจีนสำเนียงไต้หวันจีนสำเนียง สำเนียงแผ่นดินใหญ่จีนสำเนียงแมนดารินจีนสำเนียงไหนก็แล้วแต่สามารถร้องเพลงจีนของเติ้ลลี่จินได้หมดทุกคนนะครับอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็น เธอรวบรวมคนจีนทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยเพลงของเธอนะครับแล้วเพลงของเธอก็ข้าม กาลเวลามาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังคงได้รับความนิยมสูงสุดอยู่นะครับ นักร้องต่างประเทศหลายคนเนี่ยเมื่อจะอยากจะสานสัมพันธ์กับประเทศจีนนะครับก็จะเลือกเพลงของเติ้ลลี่จินมานะครับ The Moon Represent Our Heart เนี่ย ล่าสุดบองโจวีเป็นคนร้องในเวอร์ชันแบบว่าร้องเป็นภาษาจีนขณะที่เขาเป็นแบบเขาเป็นฝรั่งนักร้องดังมากเลยนะครับอันนี้แล้วโอเคแบบเรื่องนี้ผูกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสะเทือนใจนะครับปีนี้เป็นปีที่ครบรอบครบ 20 ปีการจากไปของเติ้ลลี่จินเติ้ลลี่จินมาเสียชีวิตที่เมืองไทยที่เชียงใหม่นะครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วปีนี้เป็นปีที่ครบรอบของเธอนะครับ ละครเรื่องนี้ซีรีส์นี้อาจจะเป็นการผูกสัมพันธ์นะครับสะพานเชื่อม ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ทางจีนก็สนใจละครซีรีส์ชุดนี้เหมือนกันนะครับก็โชคดีที่เราได้น้องหญิงรฐาโพงามได้ตู่ ภพธรนะครับได้คุณธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์ได้คุณแอลอัมพาพี่ตุ่มชลิตนะครับแล้วก็ทีมงานแบบเรียกว่านักแสดงชั้นเยี่ยมนะครับหลายๆคนมาช่วยกันรับบท ต่างๆในละครเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นดราม่าสะเทือนใจเรื่องหนึ่งนะครับ ประกอบเพลงไพเราะ ของเติ้ลลี่จิน2เพลงนี้นะครับดูเหมือนว่าเราจะมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับการถอดเนื้อร้องออกมาให้เป็นเพลงที่ไพเราะคงความไพเราะของเพลงเติ้ลลี่จินไว้ก็ยากอยู่โชคดีที่ว่าเพลงเนี่ยเมื่อเราได้เพลงมาแล้วนะครับไปขอลิขสิทธิ์ที่ ต้นสังกัดเขานะครับขอไป3เพลงได้มา2เพลงอีกเพลงนึงยังคงแบบ เขายังไม่อยากให้เขายังมีปัญหาแย่งกันอยู่ระหว่างพี่น้องก็ไม่เป็นไรแบบเอาเราเอาเพลงที่แบบเขาให้มาแล้วกันนะครับก็เป็นเพลงที่แบบเป็นเพลง major ของเติ้ลลี่จินนะครับก็เพราะมากเราก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยร้องเพลงนี้ได้อย่างน้อยก็แบบท่อนฮุกก็ติดหูแล้วก็ฮัมกันมาแบบฮัมเพลงนี้มาตลอดเวลานะครับ เพลงเป็นเพลงรักโรแมนติกนะครับพอมาทำเป็นซีรีส์ไทยผูกเรื่องเข้าไปกับ เด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งมีพรสวรรค์อยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกจนจนแต่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงนะครับพยายามผลักดันตัวเองขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นแบบเป็น ดาวดวงหนึ่งที่มีผู้คนสนใจนะครับโชคชะตาก็เล่นงานเธอหลายๆอย่างนะครับเธอเจอผู้คนทั้งดีแล้วก็เลวกับเธอนะครับซึ่งแบบเธอจะต้องฝ่าฟันตรงนี้นะครับเหมือนชีวิตนักร้องซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งซึ่งบอกว่ามันไม่ได้ราบรื่นนะครับมันมีเรื่องให้ระหว่างทางเดินของชีวิตเนี่ยมีเรื่องให้ทั้งคิดมีเรื่องให้ ได้สะท้อนออกมาถึงด้านดีด้านร้ายของชีวิตมนุษย์นะครับทำให้ตัวเรื่องเองเนี่ยนอกเหนือจากความสนุกสนานความเร้าใจสะเทือนใจของตัวเรื่องแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นสาระต่างๆที่ตกทอดในการดำเนินชีวิตของตัวละครเนี่ย มาจากคติจีนนะครับในการดำรงชีวิตของแบบทั้งครอบครัวของนางเอกครอบครัวพระเอกการทำมาค้าขายการดำรงชีวิตแบบมันจะมีสอดแทรกอยู่เป็นระยะระยะ ผสมกับสอดประสานไปกับการดำเนินเรื่องในแต่ละช่วงที่แบบชีวิตมันก็มีทั้งสุขบ้างทุกข์บ้างสูงบ้างตกต่ำบ้างมันเป็นธรรมชาติของเรานะครับแล้วเพลงเนี่ย มันผูกคนเอาไว้ด้วยกันนะครับอันเนี้ย ก็ลองฟังเราก็รู้อยู่แล้วว่าเสียงของหญิงเพราะมากแล้วก็ตู่ ภพธรเป็นผู้ชายที่โรแมนติกมากเลยนะพี่ต้อว่าเขาเหมาะกับบทนี้บทเอกภพแล้วก็เสียงเพราะมากนะครับเขาจะร้องเพลงสองเพลงของเติ้ลลี่จินนะครับเราจะได้ฟังกันในละครเรื่องนี้ด้วยฉากนี้เป็น ถิงถิงเกิดในชุมชนคนจีนเล็กๆที่ต่างจังหวัดนะครับห่างไกลความเจริญห่างไกลจากตัวเมืองนะครับ ดิ้นรนมาเพื่อแบบว่าเด็กเพื่อมีความฝัน ขายผักเลี้ยงไก่อยู่เนี่ยแต่เธอร้องเพลงกล่อมตัวเองตลอดเวลาก็เป็นเพลงของเติ้ลลี่จิน วันนี้ศาลเจ้าครบรอบนะครับก็มีการประกวดร้องเพลงชิงเงินรางวัลตั้ง 50,000 บาทเธอบอกว่าเธอจะได้เงินซึ่งเอามาใช้หนี้พ่อไปติดเหล้าพ่อติดเหล้าติดหนี้การพนันเธอก็เพียรพยายามจะแบบว่าแข่งให้ชนะให้ได้นะครับ ในปีนี้แบบว่าเธอดีใจเพราะว่าเงินรางวัลสูงมากแล้วเธอก็มั่นใจว่าเธอน่าจะชนะแล้วเธอก็โดนแกล้งเอ้ยแล้วชีวิตนี้โดนแบบว่าเหมือนไม่ต่างจะโดนกระชากมงกุฎเลยอะฮะแล้วพิธีกรก็มาประกาศว่า I'm sorry I get a mix mistake ผมพูดผิดผมประกาศผิดก็แบบคือประกาศผิดก็แบบพิธีกรก็บอกว่าประกาศผิดก็ประกาศให้เธอแบบได้ชัยชนะในที่สุดก้าวเล็กๆของเธอนะเกิดจากการที่บอกว่ามีการแบบแย่งชิงเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะครับกันที่แบบการโกงกันเห็นซึ่งเราก็เห็นในเวทีใหญ่ก็เป็นนะครับเวทีเล็กๆในต่างจังหวัดบ้านนอกบ้านนอกนี่ก็ยังมีแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว เปิดตัวตัวละครคือเสี่ยกำพลพี่บีธีรพงษ์เหนียวล็อกวงเนี่ยเข้ามาช่วยให้เกิดความแก้ไขให้เกิดความถูกต้องขึ้นบอกว่าเป็นกรรมการภาษาอะไรฟังไม่ออกหรือไงหูแยกไม่ได้หรือว่าใครร้องเพลงได้ใครร้องเพลงเพราะหรือไม่เพราะแรงมากกรรมการก็น่าอึ้งเพราะว่าจริงๆแล้วกรรมการไม่ได้แบบ จริงๆกรรมการตัดสินถูกต้องแต่ว่ากรรมการโดนอิทธิพล นะครับมาเฟียอิทธิพลในท้องถิ่นบอกว่าเปลี่ยนให้คนนี้ได้เพราะว่าเด็กคนที่ได้เนี่ยเป็นเมียเป็นตัวเล็กๆเป็นอีหนูของแบบมาเฟียคนหนึ่งมาเฟียท้องถิ่นคนหนึ่งเลยต้องได้ไปแต่เสี่ยกำพลก็มาทำให้แบบซึ่งพี่บีและเป็นเสี่ยกำพลมาแก้ไขถูกต้อง โดยที่แบบเสี่ยกำพลเองก็มีความพึงพอใจในตัวนางเอกของเราอยู่เหมือนกันแล้วชีวิตของนางเอกก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนับจากคืนนี้ ก็ต้องควรจะเป็นอย่างนั้นนะเป็นดราม่าครบทุกรสมีความสุขมีเสียงเพลงนั้นไพเราะมีความเศร้ามีความสนุกสนานมีความดีใจมีความเสียใจมีความทุกข์มีการเกิดแล้วก็มีการจากก็อยากให้ติดตามเถียนมีมี่รักนี้ชั่วนิรันดร์นะครับในช่อง True4U Digital Free TV ช่อง 24
ก็
ครับผม
ชื่อเรื่องเถียนมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์นะคะก็หญิงรับบทเป็นถิงถิง
เถียนมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์ใช่ครับ ครับผมรับบทชื่อเอกพจน์ครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นพระนาง
ใช่ครับ
ค่ะก็เป็นผู้หญิงที่มีความฝันอยากร้องเพลงแต่ว่าชีวิตก็แบบรันทดมากๆครอบครัวก็แบบว่า
อืม
ไม่สมบูรณ์ยากจนคุณแม่ก็ป่วยคุณพ่อก็ติดการพนันอะไรเงี้ยน้องชายก็เหมือนกับเดินทางผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เราต้องกลายเป็นเสาหลักของบ้านหาเงินมาจุนเจือครอบครัวก็ใช้วิธีการร้องเพลงเนี่ยแหละ
ยากจน พ่อก็ติดการพนัน ครับครับ
สร้างชื่อสร้างเสียงสร้างเงินสร้างทองแต่ว่าระหว่างทางนั้นก็มีเรื่องราวของความรักที่ไม่สมหวังอีกเหมือนกันนะคะ
ครับก็ซึ่งมาเจอกับผมซึ่งเป็นเด็กนักเรียน ที่จบมาจากเมืองจีนแล้วก็กลับมาเมืองไทยมาทำงานเนี่ยแหละครับแล้วก็มาเจอกับถิงถิงแล้วก็ทุกอย่างก็จริงๆก็โอเคนะนอกจากครอบครัวที่ไม่ค่อยยอมรับ
อืม อืม อืม
พ่อแม่คือเขาไม่ถูกกันแล้วก็ค่อนข้างกีดกันทั้งๆที่รักเราจะเป็นรักที่แบบว่า เป็นรักแท้ขนาดไหนก็ตาม
ใช่
ก็ถูกพ่อแม่กีดกันแล้วก็
ใช่
มีเหตุที่ทำให้ต้องห่างกันไปครับ
แต่เดี๋ยวก็กลับมาเจอกันใหม่ใช่
เป็น drama หรือยังไงบ้างคะเรื่อง
ค่ะ ดราม่าหนักมากค่ะดราม่าล้วนๆเลยค่ะ
ดราม่านะฮะ พี่ต้อพูดว่าอะไรนะอะไรเผากระอะไรนะ
<laughs> เผากระท่อมอะไรนะเผากระเผาเผา
เผา
เออระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียวใช
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม จริงๆฮะก็มีการเผากระท่อมจริงๆ
่ ใช่
อย่างตัวพี่หญิงเองมีการร้องเพลงด้วย
ใช่ค่ะก็สำหรับเรื่องนี้ก็จริงๆแล้วตัวถิงถิงเนี่ยเขามีไอดอลเป็นคุณเติ้งลี่จิน ค่ะแล้วก็จะชอบร้องเพลงของคุณเติ้งลี่จวินแล้วก็อย่างซีนวันนี้ก็จะเป็นซีนที่เป็นการแข่งขันร้องเพลงครั้งแรกเพื่อที่จะมาเอาเงินรางวัล 50,000 เนี่ยเพื่อไปใช้หนี้ให้พ่อ
อืม
คราวนี้เนี่ยเราก็เลยแบบตั้งใจมากๆว่าอยากได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องร้องเพลงจีนด้วยป่ะคะ
ใช่ค่ะก็ร้องเทียนหมี่มี่แล้วก็ The Moon Represent My
ครับ
อืม
Heart ซึ่งเป็นเพลงที่ร้องกับพี่ตู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าไม่มีอุปสรรคสำหรับพี่หญิงเลย
ใช่ โอ้โหอุปสรรคเยอะเลย <laughs> ยากมากค่ะ
<laughs> ก็ยากเยอะยากอยู่ครับภาษาจีนไม่ใช่ภาษาที่ง่ายเท่าไหร่ครับที่จะ
ตอนแรกที่ร้องเพลงช้าก็ว่ายากแล้วนะคะแต่ว่าหญิงเนี่ยเจอเทียนหมี่มี่เข้าไปเนี่ยยากกว่าเพราะว่าภาษาการออกเสียงแล้วก็การสับปาก
อืม อืม สับปาก
สับปากแบบ
ยังไงครับสับปาก
ร้องให้เร็วอ่ะปับปับปับเงี้ย
อ่า
<laughs>
ร้องให้เร็วมันยากอะมันไม่ใช่ภาษาของเราก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดโดยมี
เออเออเออ คือแล้วมันเป็นเพลงที่ฮิตไปทั่วโลกด้วยเนาะเราก็อยากทำให้มันดีที่สุด
ใช่อยากทำให้มันดีก็เลยได้หว่าหวา
ครับ
อ่า
คุณครูหว่าหวาชนดอลนะคะมาช่วยสอนหญิงร้องส่วน
ครับ ครับผม ผม
พี่
ตู่ยังไงคะ
ได้คุณครูเป็นคนจีนครูสอนภาษาครับก็มาช่วยกันโค้ช
เออใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ออกเสียงให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ออกเสียงให้ถูกต้องอันนั้นสำคัญที่สุดเรื่องร้องก็เราก็ชินกับทำนองเพลงพวกนี้อยู่แล้วครับเล่นดราม่าเหรอตอนนี้ฉากที่ผมถ่ายส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่ครับก็คือเป็นฉากแบบ
จริง
in love เจอนางเอกรักเขาพยายามจีบเขาอะไรเงี้ยเขาก็พยายามแบบคือเขารู้เรื่องราวทั้งหมดว่าพ่อแม่เขาไม่ถูกกับพ่อแม่เรายังไงเขาก็พยายามที่จะป้องกันตัวเองแล้วล่ะแต่เราก็ตามตื้อไม่เลิกอะไรเงี้ยแต่ส่วนของเขาเองจะเจอดราม่าหนัก
อืม ใช่ ก็เปิดกล้องวันแรกมาก็หนักมาก <laughs> เปิดกล้องวันแรกมาก็ร้องไห้ไปเกือบหมดทั้งวันนะคะร้องกับครอบครัวคือซีนที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นซีนที่แบบพ่อไม่เข้าใจพ่อเมาเข้าบ้านมาทะเลาะกับน้องบ้างน้องหนีออกจากบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างซีนล่าสุดที่ถ่ายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็จะเป็นซีนที่เราเหมือนกับขึ้นมาบนบ้านแล้วก็ร้องไห้คนเดียวแต่ว่าใน
อืม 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 อืม
moment ของการร้องไห้เนี่ยเราก็ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับกลืนน้ำตาตัวเองแล้วก็ยิ้มออกมาอะไรเงี้ยคือเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวอยู่ประมาณเกือบ10
อืม
นาทีใ
ๆอันนี้เป็นการประกบ
อืม
ช่
คู่กันครั้งแรกป่ะคะ
ก็ครั้งแรกสำหรับละครครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มี
อืม ของละครใช่ค่ะ
MV
MV ใช
อ๋อ
ใช่ครับ
่ของพี่ตู่ค่ะเขาจ้างหญิง
ต้อง ปรับจูนไหมคะ
ไม่ต้องนะ
ฮะ
ผมว่าไม่ต้องปรับจูนอะไรมาก
ไม่ต้องปรับค่ะจริงๆก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างนี้เรียกว่าฉาก love scene ก็ไม่มีเขิน
ยังไม่มี
ยังไม่มียังไม่มี
<laughs>
ยังไม่มีฉากเลิฟซีนครับตอนนี้แค่จับมือเขายังสะบัดมือผมทิ้งเลยครับ
ค่ะยังไม่มีค่ะยังไม่มี
<laughs>
<laughs>
อืมเรียกว่าไม่มีอุปสรรคเนาะถ้าเกิดเจอฉาก
ครับ
love scene เข้ามาจริงๆ
อืม
ต้องลองดู
ผมว่าโอเคนะ
โอเคค่ะไม่น่ามีปัญหา
ฮะ
อย่างเรื่องนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของไทยกับจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เรากดดันตรงนี้ไหม
ก็ตื่นเต้นแล้วก็กดดันเนอะเพราะว่าเราจะมีไปถ่ายกันที่เซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะซึ่งจะใช้สถานที่สำคัญสำคัญของเซี่ยงไฮ้แล้วก็
ฮะ ใช่ใช่ครับ
เขาว่าเป็นสตูดิโอของจีนที่เป็นเรื่องแรกที่ได้เข้าไปถ่าย
ไทยเรื่องแรกเลยใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมก็เป็นสตูดิโอที่ยิ่งใหญ่มากอยากให้ทุกคนเห็นภาพเพราะว่า
อืม <chuckles>
น่าตื่นเต้นมากเหมือนเราไปถ่ายหนังแบบ จักรพรรดิอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ
แต่ตอนนี้เราตื่นเต้นเรื่องอากาศมากกว่า
<laughs> ก็น่าจะหนาวมากเช่นกัน
เพราะขนาดตอนนี้เราก็แย่แล้ว
ครับ
อยู่นู่นก็น่าจะแย่เหมือนกันกำลังจะไปเดือนมีนาคมนี้ค่ะใช่ก็จะเป็นซีนที่ตัวถิงถิงนี่เป็นซุปตาแล้วเ
อันนี้คือไปถ่ายนานหรือยังคะ
ฮะ
อืม
ป็นดาราดังแล้วแล้วก็ได้ไปถ่าย
แล้วก็แยกทางกันไปกับตัวเอกภพ
ใช่ แต่พระเอกก็ตามไป
ใช่ครับของเราผมก็จะมีการไปทำงานที่นู่นแล้วก็ไปเจอกันตามไป
อ่า ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ ครับขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยครับเถียนมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์ พล็อตเรื่องผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องดูแล้วก็นั่งติดกันตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนสุดท้ายแน่นอนเพราะว่าดราม่ามากๆแล้วก็ ด้วย production ด้วยอะไรหลายๆอย่างผมว่า น่าดูอะครับการที่เราได้ไปถ่ายทั้งเมืองจีนด้วยอะไรด้วยทุกอย่างเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากรวมถึงเพลงที่ทั้งน้องเองทั้งยายหญิงเองทั้งตัวผมเองก็ตั้งใจร้องอย่างเต็มที่
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ คือมีครบนะหญิงว่ามีครบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดราม่าเรื่องของความรักเรื่องของความสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หญิงว่าได้ดูเรื่องนี้ก็ได้อะไรสอนใจไปเยอะและที่สำคัญก็จะได้เห็นฉากสวยๆที่เมืองจีนด้วย
ฮะ ครับผม ใช่ครับ
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะ
ใช่ครับ ตามได้ที่ true4u Digital Free TV ช่อง
ช่อง 24 ค่ะ
24 ครับ